สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนว่าหั่นสุบอนจ้ะ ต้มเส้นจ้ะพี่น้องจ้ากินต้มเส้นกันจ้า กินต้มเส้นกันจ้าต้มเส้นมันอันเมนูกักตัวจ้ะพี่น้องจ้า เมนูกักตัวเพราะหยังเพราะว่าตลาดเขาปิดเบิดพี่น้องจ้า ตลาดในอำเภอในหมู่บ้านในอันนี้เขาปิดเบิดจ้ะ เพราะหยังเพราะคนติดเชื้อเยอะจ้ะ นะคะ ไปจ้ะตัก ใส่ถ้วยกินกันเลยนะจ๊ะเนาะแป๊บนึงจ้าสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนว่าหั่นสุบอนจ้ะมากินอัน ต้มเส้นน้ำแพรวาจ้ะพี่น้องจ้า
สบายดีจ้ะพี่น้องจ๋า
อย่า มา มาข่อยนี่ย้ำมันเองเองก็ได้ไว้เด้อ ต้มเส้นจ้ะพี่น้องจ้า ไปนั่นนี่เริ่มเลยเริ่มบ่ายแล้ว เริ่มบ่ายแล้ว บ่าการเมืองอีกแล้ว คือดอก บ่แม่นสีขาวเด้อพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่คือสีขาวเด้น้ำแดงครึ่งอยู่ ใส่อันไอ้อันนั้น จิ้มซีฟู้ดกับอัน กับไอ้ จิ้มซีฟู้ดกับจิ้มสุกี้ ไปเลย แล้วก็พ่อแมวพี่เนาะ แมวจ้าพี่เนาะ ต้มฮ้อนๆเด้อพี่น้องเอ้ย หอมมันก็กินได้เด้อ
ค่ะ
เอา แมว แล่นอ้อมอยู่เวลากินก็ได้ กินอยู่หน้าบ้านคือเก่าพี่น้องจ๋า ยามมื้อเช้าฝนตกพี่น้องเอ้ย ช่วงวะเอ้ย ฝนตก ฮ้อนๆ ยามเช้า บรรยากาศเข้ากันดีมากเลย ฝนตกเสือแซะเลย อร่อย ยอด แซ่บอยู่ทุกคน
แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ
นี่เด้ แซ่บ แต่น้ำจิ้มมันแซ่บอยู่ที่น้ำจิ้มเนาะพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดตำมาอีก ถ้าไอ้น้ำจิ้มสุกี้ขวด
เนี่ย เข้าจมูก
ครับผม หมูที่เหลือเฮ็ดจุกจะจิ้มจุ่มมื้อนั่นน่ะ
เส้นสองหัวได้หลายๆเนาะ
เส้นมันตึงเนาะ ต้มเส้น นี่ก็ขึ้นสมอง
นอนเนาะ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกับเธอ แต่ว่าตอนนี้มันมีแค่นี้ก็กินแค่นี้ก่อน พี่น้องเอ้ย เมนูอันนั้น เมนูเขาปิดตลาดกัน ตลาดปิดเบิด ครับ ฝังดอกไปเอาปิดเบิดเลย ตลาดอำเภอใหญ่ๆก็ปิด เมนูอันปิดตลาด ตลาดในหมู่บ้านแพรวา ปิดเบิดทุกตลาดเด้ เมนูปิดตลาด มีของในตู้ขนออกมากินให้เบิดเลย บ่รู้มาก่อนเนาะว่าเขาสิปิด บ่กล้าเข้าในเมืองเลย หมู่บ้านนั่นเบิดหมู่บ้านเด้อ เดี๋ยวพี่น้องจ๋า คลิปมันสิยาวจ้ะเนาะ กินครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาเนาะ นั่นเธอขอมาเบิ่งคลิปแพรวา ขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มีแสงได้ได้จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะคะ